ข่าว กิจกรรมเลือกประธานนักเรียน วันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกทุกชั้นปี รวมตัวที่เฮือนเผิงกัน เพื่อเลือกประธานนักเรียนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีท่านสมณะแสนดิน และผอ.โอวาท เป็นผู้ดูแลกิจกรรมนี้ โดยประธานนักเรียนจะเลือกจากรุ่นพี่ม หก และรองประธานนักเรียนจะเลือกจากรุ่นพี่ม ห้า ขั้นตอนในการเลือกคือจะให้นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกทุกชั้นปี เขียนชื่อของรุ่นพี่ที่ตนเองเลือก โดยจะมีกระดาษเล็กๆ แจกคนละสองแผ่น เพื่อให้เขียนชื่อประธานและรองประธาน หลังจากนั้นจะรวบรวมกระดาษเพื่อนับคะแนน การเลือกประธานนักเรียนเป็นไปอย่างราบรื่น นักเรียนต่างเชียร์คนที่ตนเองเลือก ผลการเลือกของปีนี้คือ ประธาน จูล่ง ธีรยุทธ คำสุข ยี่สิบแปด คะแนน รองประธาน ปลื้ม ธนโชติ สารีบุตร ยี่สิบสี่ คะแนน การเลือกประธานและรองประธานนักเรียน เพื่อให้มีการคัดสรรผู้นำ ผู้รับใช้ที่ดี ที่จะสามารถนำพา พัฒนานักเรียนสัมมาสิกขา ให้มีความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเจริญยิ่งขึ้นไป
ข่าวโฮมแฮงดำนาและดายหญ้าสวนของย่าเรืองอำเภอน้ำยืน ในเช้าตรู่วันพุธที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมณะ สิกขมาศผู้เตรียมบวช ชาวชุมชนและนักเรียน ได้เดินทางไปอำเภอน้ำยืน บ้านคุณปู่สะพานบุญเมฆิยานนท์
<laughs>
พ่อคะรู้สึกยังไงบ้างพ่อลูกหลานมาหา
โอ้ยชื่นใจจังเลยครับที่เอ่อที่ได้ลงทุนลงแรงก็อ่าก็เพื่ออ่าพวกลูกหลานเรานี่แหละครับ <laughs> ที่วัด
พื้นที่เท่าไหร่คะพ่อ
นะฮะ
พื้นที่เท่าไหร่ที่เราจะต้องทำวันเนี้ย
พื้นที่ทั้งหมด อืมพื้นที่ทั้งหมดมีอยู่สิบสองไร่ที่นี้นะฮะ
ค่ะ
และนาอีกเจ็ดไร่เจ็ดไร่กว่า
อ๋อ แล้ววันนี้เราทำอะไรบ้างคะ
วันนี้เอ่อก็พยายามเอ่อให้ถอนกล้าถอนกล้าเสร็จแล้วบางส่วนก็ไปดำครับ
ถอนกล้าข้าวแล้วก็ไปดำนา
ครับครับ
เจ้าของที่ดินกว่า สิบสอง ไร่ ปลูกสมุนไพรนานาชนิด ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี คุณปู่สะพานบุญได้แบ่งพื้นที่ปลูกสมุนไพรให้ชาวชุมชนราชธานีอโศก ไปดูแลรักษาเอาเอง พวกเรารวม หกสิบสี่ ชีวิต ได้ออกเดินทางด้วยรถหกล้อ สองคัน เป้าหมายไปไดหญ้าแปลงสมุนไพรและช่วยปู่สะพานบุญและย่าเรืองดำนาค่ะ ในกิจกรรมโฮมแฮงจากดงหญ้าที่มองสมุนไพรแทบไม่เจอหลังจากที่พวกเราได้ช่วยกันถาก ถอน ตัด ขุดหญ้าออกแล้ว สมุนไพรหลายๆชนิดก็เป็นสวนสมุนไพรที่ดูโล่งโปร่ง ใต้ต้นสมุนไพรได้รับแสงแดดเพียงพอ และไม่มีหญ้ามาเบียดบังอาหารได้ก็จะโตไวให้ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ต่อไปค่ะ ส่วนอีกมุมหนึ่งแปลงนาที่ท่านทั้งสองเคยปลูกข้าวและนำมาแบ่งปันให้ทางราชธานีอโศกได้กิน ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยสำหรับการดำนาของนักเรียนและชาวชุมชนค่ะ บรรยากาศการดำนาการดายหญ้าแปลงสมุนไพรเป็นไปด้วยความสนุกสนาน แม้จะมีแดดร้อนบ้าง แม้เนื้อตัวจะเลอะโคลนบ้าง แต่ก็มีความสุขดีค่ะ พวกเราได้ลาปู่สะพานบุญและย่าเรืองผิวดิน กลับชุมชนในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ชาวชุมชนราชธานีอโศกขอขอบคุณข้าวทุกเม็ด สมุนไพรทุกหัว ทุกชนิดที่ย่าเรืองวัย เจ็ดสิบ กว่าปี และปู่สะพานบุญวัย แปดสิบแปด ปี นำข้าวมาแบ่งปันให้ชาวชุมชนได้กิน และแบ่งปันสมุนไพรให้ได้ใช้ตลอดค่ะ เท่าที่สัมผัสเหมือนท่านทำบ้านและสวนทั้งหมดเป็นของชุมชนเลยค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของการสร้างอาหาร สร้างวิธีการปลูกอยู่ปลูกกินของชาวชุมชน ตามคำสอนของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะ
น้ำตรงนี้ค่ะ ไม่รู้หมดยัง